วิธีปิดวิดีโอเล่นอัตโนมัติในเพจ ง่ายๆแค่ ห้า คลิกทำแบบนี้เพื่อนๆครับบางครั้งครูแซมรู้นะครับบางครั้งคุณไม่อยากที่จะดูวิดีโอมากมายหรอกคุณอยากจะให้มันแบบว่าเลื่อนผ่านเลือกก่อนว่าคุณอยากดูวิดีโอนี้ คุณค่อยคลิกลงไปดู แต่บางครั้งนะครับตอนแรกเนี่ยการตั้งต้นของโทรศัพท์เนี่ยมันจะตั้งเป็นแบบที่มันจะเล่นอัตโนมัติไปก่อน ดังนั้นวิธีการเนี่ยคุณอยากรู้ใช่ไหมครับว่าจะปิดการเล่นอัตโนมัติของวิดีโอในเพจเนี่ยทำยังไงทำแบบนี้นะเพื่อนๆตามมาตามมา อันดับแรกนะเพื่อนๆทุกคนต้องเข้าแอป Facebook ก่อนนะครับเพื่อนๆพอแน่นอนนะครับว่าการที่เราจะตั้งค่าให้ Facebook เนี่ยมันเล่นอัตโนมัตินะครับวิดีโอต่างๆ ที่เราต้องการเนี่ยถ้าอยากให้ตั้งอัตโนมัติไม่อัตโนมัติ หรือจะให้มันเล่นเองหรือไม่เล่นเองเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปตั้งในแอป Facebook ใช่ไหมคุณกำลังใช้ Facebook อยู่อ่ะแตะลงไปนะครับเข้าในแอป Facebook หลังจากนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่หน้าไหนก็ตามนะให้คุณเนี่ยคลิกลงมาที่คำว่าเมนูนะเพื่อนๆที่เป็นรูปหน้าคุณแล้วก็มีขีดสามขีดตรงมุมล่างแตะลงไป ต่อมานะครับ การที่คุณจะตั้งค่าในครั้งนี้เนี่ยให้วิดีโอมันเล่นอัตโนมัติหรือเปล่านะเพื่อนๆคือการที่คุณต้องแตะที่เครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้ แตะลงไป เครื่องหมายฟันเฟืองแล้วให้กดตัวคำว่าการตั้งค่าโปรไฟล์ ต่อมานะครับให้คุณเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะเพื่อนๆคุณจะเห็นหัวข้อที่ชื่อว่าสื่อและผู้ติดต่อนะ ก็ถ้าเกิดใครใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ดูสัญลักษณ์เป็นหลักนะทุกคนอ่าเห็นไหมทุกคนเนี่ยเป็นรูปรูปภาพสองอันที่เขียนว่าวิดีโอและรูปภาพให้คุณแตะลงไป หลังจากที่คุณแตะลงไปเรียบร้อยปุ๊บนะใกล้จะถึงแล้วทุกคนคือให้คุณเนี่ยแตะคำว่าไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติครูแซมก็ทำวิธีการนี้เหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครูแซมก็ไม่ได้อยากดูทุกวิดีโอ แล้วบางครั้งครูแซมอยากจะดูรูปปกคลิปครูแซมเนี่ยว่ามันดีหรือเปล่าครูแซมก็เลยต้องกดแบบนี้ไว้ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติ เห็นไหมเพื่อนไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณสามารถที่จะลองกดดูได้นะทุกคนแล้วก็ใครฟังรอบแรกไม่ทันก็ฟังมาหลายๆรอบแล้วก็ลองกดตามที่ครูแซมบอกครูแซมเชื่อนะครับแล้วก็การันตีแล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคุณทำได้แน่นอนนะไม่ต้องปวดหัวนะไม่ต้องคิดก็แค่กดตามนะทุกคนนะไปลองดู เห็นไหมทุกคนไม่ยากเลยง่ายมากเลยทุกคนแต่เข้าใจนะครับว่าใครเป็นมือใหม่เนี่ยจะงงกันนะว่าจะทำยังไงให้วิดีโอที่คุณต้องการดูในเพจเนี่ยมันไม่เล่นอัตโนมัติ จริง ๆ มันไม่แค่ในเพจนะทุกคนมันไม่เล่นอัตโนมัติทุกที่ใน Facebook เลยในแอป Facebook เลย ดังนั้นนะครับไปลองกดดูนะ ใครสนใจความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์นะ โดยเฉพาะการทำ Facebook Page ครูแซมบอกทีละขั้นทีละตอนกดซ้ายกดหน้ากดหลังกดยังไงนะ ใครเนี่ยไม่เข้าใจก็ ติดตามครูแซมไม่ได้เลย แล้วเตรียมรับความรู้เจ๋งๆ กระแทกคุณทุกๆวันได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวครูแซมเนี่ยบอกก่อนแล้วกันนะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเออเป็นสายที่แบบว่าเออเข้าใจนะครับว่าความรู้ที่ครูแซมให้ไปเนี่ยมันโคตรจะดีเลยครูแซมเนี่ยสอนดีสอนเข้าใจอธิบายแต่ละขั้นตอนชัดเจนมาก แต่ว่าพี่เนี่ยติดปัญหาเหลือเกินนะครับครูแซมว่าบางครั้งอ่ะพี่ต้องการที่จะอยากจะรู้เรื่องเฉพาะเจาะจงกับตัวพี่ และพี่ไม่อยากสูญเสียโอกาสที่จะขายของไม่ได้ในแต่ละวันเนี่ยทุกๆวันแล้วครูแซมเพราะพี่รู้ว่าวันไหนที่พี่ไม่ลงคลิปวันไหนที่พี่ไม่ลงมือทำเนี่ยเงินพี่หายไปกี่บาทก็ไม่รู้แล้ว อยากจะเริ่มทำอยากจะเริ่มลงมือแล้ว อยากให้คนจับมือบอกแต่ละจุดเลยก็คุณสามารถมาเจอครูแซมได้นะครับกับคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page นะ ก็ ใครสนใจทักมาหาทีมงานได้ที่ ไลน์ แอด krusamtv นะ วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน รักทุกคนมากๆนะ อย่ารอช้านะครับ ยิ่งช้าเท่าไหร่เงินคุณยิ่งหาย โอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีตลอดไปนะทุกคน เพราะว่ายิ่งต้นกระแสธุรกิจอะไรที่คุณรีบทำเงินคุณยิ่งมา วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย